ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมใช่คุณจัสมินไหมครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้ผมโทรมาจากบริษัทประกันภัยนะผม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านพี่จัดแล้วนะคะ โดยที่พี่จัด
อยู่แล้วจะซื้อทำไมเราก็ขโมยไปสิเจ้าบ้านไม่อยู่เนี่ยเอาขึ้นรถไปเขาจะรู้ได้ไงล่ะ
เออ ทำไมเนี่ย โอ้ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Willcomeback ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่บ้านกับต้นกล้ากัน ก็หลายๆคนน่าจะสงสัยว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปกับต้นกล้าเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ถ่ายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้โควิดเราไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้ววันนี้นะทุกคนคือเราว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้เราอ่ะจะไปบุกบ้านพี่จัดกันแล้วเดี๋ยวเราไปโทรหาพี่จัดกัน หน้าเหมือนโจรเลยมึงอ่ะ <laughs> อ๋อเวลาอาชีพเราเป็นคนต้องใช้ลิ้น
ใช่แล้ว
<laughs> ต้องพูดเยอะ
พูดเยอะคนนี้แบบว่าลิ้นลิ้นลิ้นรัวมากเฮ้ยทุกคนทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ปะอย่างนี้
ต้องบริหารลิ้นตลอดเวลาเออ มึงก็เกิน <laughs> มึงก็เป็นคนแบบนี้ใช่ไหม
ได้ปะ อ่ะน้องๆทำได้ปะอ่ะคุณทำได้ปะเฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมใช่คุณจัสมินไหมครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้ผมโทรมาจากบริษัทประกันภัยนะผม
ประกันภัยอะไรเหรอคะ
ประกันภัยของทิปทิปทิปครับ
อ่า ไม่เคยสมัครนะคะ
คิดคิดดีๆครับผมเป็นบริษัทประกันภัยประกันภัยที่ว่าคุณได้มาสมัครไว้เมื่อประมาณต้นปีที่แล้วครับ
ไม่ได้สมัครค่ะ
สมัครไว้ครับ
กับใครเอ่ย
กับผมไหมครับผมคุณต้นกล้าครับ
ไอ้บ้า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เออ
คิดถึงไง
เออบริษัททิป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 อ่ะคุณไม่รู้จักเหรอ
<laughs> มึงคิดชื่อไม่ออกใช่ไหมบริษัทอ่ะ
คิดไม่ออกจะถามบริษัทอะไรยุบต่างกันเลยกู
ต้นปีไม่ไม่ได้ซื้อประกันอะไรเลยซื้อแต่ประกันอยู่แล้ว
ไม่ <laughs> ว่าแล้วพี่จัดเชื่อจริงๆด้วย
พี่ ผมก็คิดชื่อบริษัทประกันไม่ทันผมเอาไปทิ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 ปแล้วกันแล้วยังจะถามอีกนะว่าใครอะไรเนี่ยผมไปไม่ถูกแล้ว
ถามเลยว่าซื้อกับใคร ไหนเนี่ยอยู่กับวิวเหรอ
ใช่พี่จัดกำลังจะถามพี่จัดว่าเออจะไปไปเข้าไปบ้านพี่จัดค่ะ
ใช่
เฮ้ยแล้วห้องนอนที่ไม่ได้เก็บอะกางเกง
ไม่ไม่ไม่
ฮ่าไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บดีแล้ว
กำลัง
ที่อยากถ่ายกางเกงในก็
เอ๊ะ
กำลังจะถามพี่จัดว่าจะทำคลิปบุกบ้านได้หรือเปล่า
นะ
ฮะ
ถ้าทำไม่โกรธนะ
อ๋อไม่ทำ
ไม่โอ้โหไม่ถ่ายกางเกงในพี่จันหรอกถ่ายแค่เสื้อในพอ
เออ
ไม่มันจะถามว่าพี่พี่แล้วมันจะเข้าบ้านพี่จันยังไงผมจะถามมัน
ไม่พี่จัดซุกเด็กไว้ที่บ้านหรือเปล่า
แจ พี่มีกุญแจอยู่ที่บ้านนู้นน่ะ
อ๋อไม่
อ๋อแล้วแล้วแล้วไม่มีใครไม่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
ไม่มีใครอยู่ค่ะไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่โควิดรอบก่อนแล้วก้าตั้งแต่งานรอบนั้นที่เราเจอกัน
ใช่ อ๋อ
ว้าตาย
ไม่ก็นึกว่าพี่จัดซุกดงซุกเด็กไว้ไง
เออ
โอ้โห
เผื่อนักตรงนักศึกษาเลี้ยง
พี่จะบอกให้ว่าที่บ้านอ่ะมันมีไข่ที่พี่ลี่อ่ะเอาตั้งไว้หลังบ้านตั้งแต่ตอนตอนก่อนกลับเชียงใหม่อ่ะ
ไข่ ไข่เน่า
ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่ามันระเบิดหรือยังนะ
ได้ได้ได้
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวเอาไข่มาให้ไก่กินไก่หิวไข่ปะ
ได้ ได้
ไม่หนูยังจะเอาให้มัน กินอีกเหรอมันน่าจะเน่าแล้วนะ
นั่นเลยพี่คอนเทนต์
ของดีเลยเออคอนเทนต์เอามาปาหน้ามันดีกว่ามึง
อ่า เราส่งกลับให้พี่จัดไงส่งไปให้พี่จัดที่เชียงใหม่ไข่
เออพี่จัดเอาไหมไข่เดี๋ยวส่งกลับ
ไข่มันสองเดือนเลยนะเว้ย
มาเออมันยังไม่เสียหรอกเดี๋ยวผมไปดูให้พี่จัด
โอเคค่ะพี่จัดได้
ฝากนิดนึงใครแกะคอมเป็นบ้างอ่ะ
ครับพี่แม่
ถอดการ์ดจอเครื่องที่ออกมาหน่อยดิ
การ์ดจอ
ขายต่อ
อืมถอดแล้วก็เดี๋ยวฝากส่งมาเชียงใหม่ให้หน่อย
ได้ได้การ์ดจอผมถอดไว้ให้
ก็เมื่อกี้พี่จัดได้ให้ภารกิจเรามาเรียบร้อยนะคะว่าวันนี้พี่จัดอยากให้เราถอดการ์ดจอของพี่จัดเออแล้วก็อยากให้เอาไข่เน่าไปทิ้งเพราะว่าพี่จัดบอกว่าซื้อไข่มาไว้สองเดือนแล้วแล้วมันไม่ได้เอาไปทิ้งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพบ้านพี่จัดที่ไม่ได้อยู่สองเดือนจะเป็นยังไงทุกคนนี่เรากำลังจะไปบ้านพี่จัดกันใช่ไหมทุกคนคนเป็นบุญมากได้นั่งรถโอ้โหรถสุดหรูของพี่ต้นกล้านะคะ
ธรรมดา
อุ้ยไม่ต้องใช้มือขับนะคะรถขับเคลื่อนด้วย
ระบบสั่งครับ
เออเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวมันไม่เลี้ยวอ่ะเออ
เนี่ยคนไม่ได้เรียนแกบอกไงนึกออกไหม
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงโชว์ดิ
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์คลิปคุณ
อ๋อนิดเดียวแบบเวลาหมุนมืออ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่นั่นแหละเพลงเมื่อกี้
เอาเสียงเหรอเสียงร้องเหรอ
เสียงเสียงเสียงแต่ผมก็แค่เอา auto-tune นะมันก็จะออกมาเพราะเลย
ยังกล้า
จ้าใช่ใช่
เออ
เก็บเบ็ดไว้เกิดเชื่อกู
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านพี่จัดแล้วนะคะโดยที่พี่จัด
ไม่อยู่
ใครเป็นคนคิดมึงแน่เลยมึงชั่ว
มาเอาเอาเอาอีกแล้วอ่ะผมนั่นแหละ
วันนี้เราจะมาขโมยของพี่จัดตอนนี้คอมดวงเรามีปัญหาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะการ์ดจอคอมพี่จัดทำอะไรเนี่ย โอ้ อืมอืม อืม ไข่ทุกคนคือพี่จัดไม่ได้กลับบ้านนี้มานานมาก
โอ้ย
เหมือนอะไรตายอ่ะ
อุ้ย
ยาวยา
โอ้ยไข่แตกหาย
แล้วใครมึงจับวะ
ไข่แตกแล้ว
เราต้องเอาไปทิ้งให้พี่จันนะว่านมก็บูด
ไข่แตกไข่แตกน้ำอยู่ไหนไม่รู้ไอ้เชี่ยจะขอน้ำหน่อยไข่แตกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ไข่แบบเปิดโคตรโคตรบอกเลยแค่กูจับแค่นิดเดียวนะปุ๊บเลยอ่ะ
กูจะอ้วกมึงก็
กูก็กูก็ไม่รู้กูเข้าไปดูไงว่าผมเข้าโอ้โหพวกแตกเลย
เออ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็ขโมยกลับบ้านให้หมดนะของพี่จัดอยากได้อะไรก็เราสามารถรื้อกลับบ้านหมดเลยเพราะว่า
มีตุ๊กแกปะวะ
เจ้าบ้านไม่อยู่นะครับผม
ห้องไหนรู้ไหม
รู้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 แม่โอ้ยนี่ห้องนี้เนี่ยเป็นฉากทีมฉากเขียว
เฮ้ยดีเลยเนี่ยกูใช้ห้องนี้เลย
เย้เนี่ยห้องยังไม่เห็นลุกเลย
เฮ้ย
ห้องเก็บเรียบร้อยพี่จัดแอบมาเก็บหรือเปล่าวะ
ก็ก็ ก็ไม่รกแหละ
โอ้การ์ดจอโคตรใหญ่เลยพี่จัดบอกจะถอดการ์ดจอเนี่ยนะ
ไปปฏิบัติการรื้อการ์ดจอคอมพี่จัดอุ้ยมีไฟอย่างนี้เลยเหรอ
เออพี่จัดนี่คนใช้ใช้ของเยอะเลย
อ๋อมึงไฟอย่างนี้เหรอกูก็เพิ่งรู้ว่าเขาใช้กันอย่างนี้กูไปซื้อได้ที่ไหนวะ
แล้วจะซื้อทำไมเราก็ขโมยไปสิเจ้าบ้านไม่อยู่เนี่ยเอาขึ้นรถไปเขาจะรู้ได้ไงล่ะ
เออ มึงนี่คนด็อกเตอร์ชั่วจริงๆ
เนี่ยกล้องรูตรงมีใช่ไหมกล้องมีใช้งานไหมคอมอะไรไม่มีก็เนี่ยเอาไปได้เลยเก้าเก้าอี้เนี่ยเอาไปได้หมดเนี่ย
เออว่ะ
เออ
กูว่าพี่จัดยืมหน่อยมึงกูจะอ้วกไข่
ใช่ใช่กูจะพูดเหมือนกัน
แล้วมึงก็ให้กูดม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเรานั่งรอทำไปเลยเพื่อนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โรบอทจิ๋ว
พี่แจ๊คดูนะผมไม่ได้รื้ออะไรเลยนะ
เครื่องดูดฝุ่น
อ่ะพี่แจ๊คก็ดูเอานะผม
มันใช้ได้เหรอวะมันดูแบบเหมือนจะตายแล้วอ่ะมันตายแล้วหรือเปล่า ดูดิอันนี้อะไรเนี่ยขี้นกเหรอในบ้านมีนกด้วยเหรอ
แม่งโคตรหนักเลยคอมบ้าเลยพี่จัดเนี่ยถอดตรงนี้เลยใช่ป่าวะ
ช่างคอมในตำนานหรือเปล่า
ผมเป็นแค่ช่างแอร์
เขามีแต่ช่างแอร์มึงอาจจะเป็นช่างคอมในตำนานก็ได้มึงซื้อคอมใหม่แล้วกูซื้อต่อคอมมึงได้ไหมแสนหนึ่ง
ฮะ
แสนหนึ่ง
โอ้โหคุณทำมาเท่าไหร่ทำมาสองแสนซื้อต่อแสนหนึ่งเกินไปหรือเปล่าน้องๆ
เพื่อนกันคำว่าเพื่อนมันสั้นเพิ่งเพิ่ง
อ๋อเป็นล็อกอย่างนี้อ่าลองถอดสายพินออกมาก่อนนี่คือว่าเรื่องสายพินก็คือไฟที่เลี้ยงการ์ดจอนะครับผมทุกคนครับ
แกะเราไปขายได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็น่าจะได้เยอะอยู่อะเราสองคนอะ
จัดมา
อ่า
จัดมา ฮัลโหลพี่จัด
เป็นไงบ้าง
กำลังถอดคอมพี่จัดได้อยู่ครับผมยกไปทำข้างล่าง
อ๋อว่าขโมยของเวน
เอากาพวกไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดหายก็ตามได้ที่บ้านผมหมดเลยครับน่าจะเอาไปหมดแอร์เตียงอะไรเดี๋ยวเอาให้หมดเลยพี่จัด
อะไรอ่ะ
พี่จัดไข่พี่จัด
โคตรเหม็นผมไปโดนไข่แค่นิดเดียวแตกเลยผมไปโดนเอามือไปโดนแค่นิดเดียวไข่มันแตกเปิดประตูเข้ามากลิ่นหึงเลย
วิว่านมก็บูด
ผมผมอ้วกแตกอะเมื่อกี้ผมอ้วกแตกอะเมื่อกี้ผมอ้วกแตกอะเมื่อกี้
ไอ้ตรงข้างหลังอะไม่เออไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่
ให้มันเป็นธรรมดาบ้านมันปิดไว้อะกลิ่นมันก็มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ยกยกคอมพิวเตอร์ไปขายให้หมดเลยไง
ที่มาเท่าไหร่ เอาเอาแต่กัด
พี่เอาการ์ดจอไปด้วยก้า
โอเคได้ได้ครับกำลังถอดได้อยู่พี่ครับก็เดี๋ยวเราขายของพี่จัดเนี่ยนึกออกไหมเราก็เราก็ได้หลายบาทแล้วมันไม่ค่อยมีตังค์ใช้ช่วงนี้ยุคโควิดเดี๋ยวทำไงได้เราอะ
เออช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์พอดี <laughs>
เออ
ไม่เปย์นะโอลิฟหมดแล้ว
เออ
ส่งเงินมาทั้งหมดไม่งั้นนี่ตาย
ตายมึงจะตายกล้ามึงจะตาย
ชั่วมาก
นี่เรียบร้อยถอดได้แล้วนะสองชิ้นนะ
แค่นี้หรอ
ใช่ก็การ์ดจอที่ทำคือมันไม่มันไม่ได้ยากถ้าคุณมันใช้สมองในการทำงานอ่ะ
มันก็ไม่ยากนะ เหมือนด่าว่ากูโง่
เดี๋ยวพี่กลับไปพี่ก็เอาไปใส่ใหม่
อืม ได้พี่จัดน็อตผมใส่ไว้ที่เครื่องเก่านะไม่ได้ให้น็อตไปนะก็เดี๋ยวเนี่ยในบ้านเนี่ยผ้าเช็ดพื้นอะไรที่บ้านเราไม่มีก็เอาไปได้เลยไม่ต้องคิดมากหรอก
มึงขโมยทั้งนี้มึงจะเอาผ้าเช็ดพื้นเหรอ
เออเอาไปเถอะ
เอาไข่เมื่อกี้ไปไป
เอาจะเอาผ้าเช็ดพื้นไปก็เอาไปเลยเดี๋ยวพี่ไปบ้านก้าพี่ไปเอาผ้าเช็ดตัวก้ามา
อ้าแต่ห้องบ้านนี้ดีมากเลยนะให้ไม่ติดว่าแบบเหม็นไข่เน่า
เฮ้ยอุ้ยบูลลี่ไข่เน่าพี่จัดดูนะ
เนี่ยนี่แหละพี่เลยอยากให้บิวมา
ได้
ได้
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรกลับมาพี่ใจก็ไปเจอคอมแล้วก้าวไปขาย
แหมวิวแล้วก็หารกันเนี่ยเมื่อกี้เราตกลงกันแล้วอะ
เออเออเออ <laughs> โอเคพี่จัดว่างๆไว้มาทำคลิปผมดูบ้างนะ
ได้ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะนอนแล้วเนี่ยดูดิ
โอเคนอนพักผ่อน
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ
น้องคนตื่นเช้าตื่นเช้าแม่นหมดโอ้ยคิดถึงนั้นนั้นน่ะ
มากรุงเทพไปเห็นดิ
โอ้ยผมไปกินหมูกระทะมาด้วยเขาถามหาพี่แจ็คกันด้วยอ่ะ
ใคร
ก็คนที่ร้านนะบอกพี่แจ็คมินแหละผมบอกพี่แจ็คมินเขากลัวโควิดครับเขาหนีกลับบ้านเชียงใหม่ไปแล้วครับ
ไปแล้วไม่กลับเลยนะไปมากี่เดือนแล้วพี่จัดไปกี่เดือนแล้ว
เออผมบอกแล้วว่าไปไปไม่กลับแล้วพี่แจ็คอะ
สองเดือนดิตั้งแต่กาลิน่ารอบ
แต่ก็ยังดีพี่จัดอยู่นู่นพี่จัดอยู่บ้านไง
บิวเห็นอีกห้องหรือยังห้องนั้นเพื่อไฟมันไม่พอนะแสงไม่พอหนูจะ stream แล้วก็นอนห้องนั้นเลยเหรอหมายถึง
ต้องซื้อไฟ
built-in บ้านอะนะ
อืมแต่วิวอะกะจะแบบอยู่ไปบิวไปไงเดี๋ยววิวขอตัดสินใจอีกทีก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยววิวบอก
เสียงมันจะดังพี่แจ็คเนาะเวลาทำงานน่ะคน built-in บ้านน่ะมันไม่สะดวก
อืม
ถูกเขาแบบทำได้ไม่เต็มที่ด้วยบางทีอ่ะเขาตัดไฟตัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเรา stream อยู่อะไรเงี้ย
stream stream อยู่แต่ไป
โอเค
เออ
โอเคโอเคพี่จ๊าดไม่กวนละค่ะขอบคุณมาก
โอ้ยโยนโยนทิ้งดีกว่าโอ้ยโยนทิ้งดีกว่าหนักขนาดเนี้ย
เอากลับบ๊ายบายพี่จ๊าดเดี๋ยวเอาไข่ไปทิ้งให้โอเคค่ะ เยิบเยิบ
โคตรหนักเลย
บ่นยังอ่ะไปวันนี้เราได้ของกลับละกูกีขายการ์ดจอกินได้เป็นเดือน
โอ้เรารวยแล้วเนี่ยผมทุกคน
ว่างั้นแหละถุงถุงไข่ถุงใส่
เออ
เดี๋ยวหล่น
เออ
หล่นหล่น เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ถอดอะไร
อันนี้ประมาณเท่าไหร่เอ็มเอสไอ
จี ที เอ็กซ์อะไรเนี่ย
เอ็ม เอส ไอ
ชาร์จศูนย์เลยเนี่ย
ได้ของแล้วกลับ
ปิดแอร์ด้วย
ภารกิจที่สำคัญในวันนี้คือภารกิจกำจัดไข่นะคะโอ้โห มึงอะไร
มึงอะหยิบ
อือหือ
อ่ะถือไปของใคร
เออ
วิว วิว
มึงทำเพื่อที่จะ
อ่ะอ่ะกูตั้งไว้นี่นะนะเอาตั้งไว้นี่นะ
มึงทำเพื่อพี่ดันแค่นี้ไม่ได้เหรอวะ
ใครจะอยู่
กูฟ้องจันแม่มึงรังเกียจ
ไม่ได้รังเกียจ
ไหนถังขยะ
มันต้องมีถังขยะเลยบ้าจะไม่มีถังขยะได้ไงล่ะ
ไม่มี
หน้าหน้านู้นน่ะหน้าซอยอ่ะเดินดูดูดูหน้าซอยอ่ะ
นี่ไง
ใช่
เจอถังขยะละ เอาตรงๆนะเราอ่ะจะมาขโมยการ์ดจอแต่ได้ไข่เน่ากลับบ้าน
อืม ไข่โคตรเหม็นเลยเมื่อกี้
เอาไปไว้บ้านมึง
อ้วกอ่ะพี่จัน
คือแบบไม่ไหวจริงคือไม่เคยคือครั้งชีวิตกูไม่เคยได้กินไข่เน่ามาก่อนนี่เป็นครั้งแรกโอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับการทัวร์บ้านเน่าเออไม่ใช่อะไร
เอ้ยเอ้ยพี่แจ็คมันบูลลี่เหลือเกินเดี๋ยวผมบอกตรงอ่ะ
บ้านไข่เน่าของพี่จัดนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดตับตะไคร้
สับตะไคร้ อะไรมันสับตะไคร้
เอออย่าลืมกด subscribe นะคะบ๊ายบาย
ไม่ฮา บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
มึงถ่ายดิอันไหนค่าน้ำค่าไฟ